พี่น้อง แต่แคมห้วย ห้วย
เห็นสองดอก
ฮะ
เห็นสองดอก
เป็นเห็นเห็ดเลยพี่น้องสองดอก แล้วเจ้าคือตาดีแท้มองได้เห็ด ป่านะ
แม่น
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งพี่น้อง
นี่
เออดอกงามเลย
หาหมูมันแบบนี้ แนมเข้ามาแบบ คือเห็ด
นี่อุ้มไปสิได้พี่น้อง
ก็คือเห็นสองดอกหนึ่งหาหมูมันก่อน
สองดอก
ค่ะอยู่แถว
นี่พี่น้อง โอ้ยปวกก็ได้
เห็ดปวกก็ได้พี่น้องเอ้ย ออก
ดอกเห็ดปวก หมู่น้อยเลยเห็นแต่ละ
หักดอกงามเนาะ
แม่นดอกงาม
น่ะอุ้ย
ออกเป็นบ่พี่น้องสำเร็จเลย
สองสามดอก นี่ก็มีนะพี่น้องเนาะ
<laughs> ใส่อีกพี่น้องฮะ เนี่ยยินอีกสองดอก มันเป็นฝนตกใส่แห้งบ่พี่น้องว่าฝนตกแห้งตัวแรง
ฝนตกใส่บ่
เออก็เลยหยุดเลยบ่ เออสามดอกโอ้สามดอกสี่ดอก
สี่ดอกบ่นี่
ขายาว
ออกในอุ่มกระแดงนะพี่น้อง
ดอก บานแล้ว อุ้ยขายาว
เป็นยังไง
ไปรอบังอีกพี่น้องนี่เด้นี่เก็บบ่เบิดได้นี่
ดอกจูมมัน
ดอกจูมได้นี่อยู่หม้องเก่าเลยพี่น้อง
จะมีอยู่จากมัสลามนี่เด้ดอกนี่
นี่
สองดอกอันนี้
บ่เห็นกำลังจะไปแล้ว
น้องหมูใหญ่
หกเนาะ
มันหก ข้างไหม มันประจูม
ห่างพี่น้อง
ออกห่างๆ ปาดขาหันนะ <laughs> โพดโพ โอ้โห ขาเป็นขาเลยเนาะพี่น้อง โอ้ย หน่อยแต่หน่อยยาวเนาะ เฮ็ดออกลายขนาดปีนี้พี่น้องเลย ต่อเนื่องเลย เก็บแบบต่อเนื่องกันอย่างคักเลยพี่น้อง ตัวพ้นดีเนาะพ้นดีเฮ็ดก็ออก จะมีเพิ่งเคยเห็นเนาะ
เก็บสาในเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเห็ดมันพลอย
เฮ็ดมันอ่อน เก็บไว้พยามันหัก ลูกบละพยามันหัก
ยกบานเขาเปิดใบไม้ออกล้ม
ลมน้ำก็มีพี่น้องบ่เห็นเด้อ ผูกขามันนะ จุ่มเจ้าเอ้ย น้อยๆทางนี้นะ อุ้ย ผอยดิพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ มันอยากหัก
มันก็บ่ยาวปานใดดอกยาวแต่มันน้อย
มันน้อยนะพี่น้อง
ยาวเดียวกันมา
แม่นเป็นดอกเห็ดดอกเขียวๆ
มาที่บ้านก่อน
เก็บทางบ้านก่อนเนาะ ล้มมาเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย
แต่พี่น้อง โอ้แหลมเลยคักเลยเก็บเห็ดปวกพี่น้อง
มันล้มฮะเขี่ยกันเลย เราบ่เห็นมัน
มันขึ้นมันขึ้น
มันล้มนะพี่น้องโอ้ย ไปทางขึ้นมันเลยบ่ โอ้ย พอยเก็บมันพลอยแห้ง เก็บสองคนต้องยันพยาธิ <laughs> พี่น้อง อื่นเช้ามาเบิ่งอยู่นี่ ออกอยู่บ่จักมันยังออกหากำลังออก หมูนี่นะ ยุงก็หลายๆพี่น้องวีวาวีวาอยู่ โอ้ยหักปะเปะปะเปะ พลอย อุ้ย ใหญ่ขนาดนั้นพี่น้องเนาะ ปาดดอกนี่นะ โอ้โห
อย่างว่าเถียงนาพี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนนี่เขาเจ้ากำลังดำนาเนาะ นี่ บรรยากาศพี่น้องคือแน่ว่ะนี่คือยามนาแน่พี่น้อง
ว่าคือปากมาอะไรฮานี่ไง
เออ
เอามือแกงอยู่เพื่อนแล้วแกง
เออแกงแกง
เอามาแกง
เถียงนา ให้แบ่งเฮ็ดให้เพิ่นแกงไว้ได้เฮ็ดพอแกงอยู่
ล้างนั่นน่ะยังน่ะ กระตายัง เออ
โอ้
ยังบ่ได้ให้เพิ่งเบิ่งเฮ็ดซับ นี่พี่น้องได้หลายเติบได้
ลายเติบพี่อยากเต็มกระตา
แอนน่ะได้13ดอกวาน
เออ
มามาเอาแบ่งให้เพิ่นแกงเจ้าของเถียง
แบ่งผู้ใหญ่แกง
<laughs>
ผู้ใหญ่คือแต่
ไปดำหน้า
ดำหน้าเมื่อยแล้วจะกินแกงเห็ดปวกบ่มีเวลาไปพี่น้องเอ้ยจะคิดอะไรบ่มีเวลาไปแล้ว เฒ่าเลยเฮ็ดเวียกอยู่ก็กินน้ำลูกน้ำหลานไปสิแล้วเฮ็ดอะไร
เฒ่านี่ใช้ได้เบิ่งยังหัวยัง
ยังหล่ออยู่
ผมยังบ่ได้ขาว
ผมได้ข่าว เฮ็ดถือพ้นมันหลายเลย
แม่น
โทรถดอด
วัยรุ่น
โทรจัก
โอ้โห
วัยรุ่นซิ่งวัยรุ่นซิ่ง
ลืม
มื้อนี้ก็ม่านคือเก่าเนาะแพงเนาะ ผู้น้ำนะให้หน้า
เบิ่งนี่นะพอบ่เมื่อ
ไปละพี่น้องพอกันคลิปใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจซับปินในเด้อพี่น้อง
ฝนตกใส่มีใบหนา
สำหรับคลิปนี้สบายดี